สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ครับคุณตัวแม่ตุ๊กกี้ครับ น้อง Meesook Channel ครับพี่นาย Channel กำลังมาเดี๋ยววันนี้จะพาไป ออกกำลังกายครับ วันนี้ โน่น Meesook ขี่รอแล้วมาไปขี่สนามดีๆหรอก มาเร็วมาเร็ว อ่ะ หลบรถสักหน่อยหลบรถสักหน่อย ไปขี่ไปรอพ่อ ไปขี่ตามพี่นายไปลูก นะครับ วันนี้เราจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันครับ นู่นสนามสเก็ตบอร์ดเราอยู่นู่นนะ เรายาวไปนู่นนะครับ
ซูมเสียง
มันก็นี่ครับ พอดีอากาศดี <laughs> รีวิวโทรศัพท์ใหม่คุยกับหลานด้วยพี่น้อง นะครับแล้วก็ อันนี้ไปด้วย ไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยครับวันนี้ อ่ะ ไปเอาเดี๋ยวมาเอาขี่ออกก่อนดิออกก่อนหน้าครับไปท่านผู้ชม อ้าวเด็กที่ไหนมานะ โอ้ยชิคเก้นก็มา ขาใหญ่มาแล้วไป <laughs> ไปพี่เก้นขี่กันไปด้วยกันกับน้อง ไปพี่สุขไปก่อนน้องเร็ว <laughs> ล้อลากเสียงกุดกาดกุดกาดอยู่ท่านผู้ชม ไป มือกูตัวก็จะสั่นหน่อยนะครับอ้าวถึงสนามแล้วครับทีนี้ นี่ครับ เราจะเล่นข้างล่างข้างในตรงนี้ครับแล้วก็ตรงหน้านี้ก็เล่นได้นะครับตรงหน้านี้ก็ไถได้เหมือนกันเอานี่สายแว้นมาก่อนแล้วครับนี่ <laughs> ดิฟโชว์ดิฟโชว์ดิฟโชว์ไป Meesook ตามน้องไป <laughs> อย่าเคียนเบาแต่อย่าให้ใครแซง ดูครับนี่หนุ่มน้อยมาจากศรีสะเกษครับ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้เราจะขอวอร์มข้างหน้านี้ก่อนนะครับ ยาวไปยาวไป <laughs> อ้าวไอ้หนุ่มน้อยมาอีกแล้ว ตามพี่ <laughs> โอ้แรงจังเลย <laughs> โอ้ พี่กลัวโดนเฉียวน้องเกียน หมวกกันน็อกไม่ใส่ระวังตำรวจจับนะ นี่ครับ <laughs> โอ้โหหนุ่มน้อย มาไม่ต้องขี่ตามน้องขี่เอาเองเลยเอามา ไปขึ้นข้างบนเลยไป นี่ครับเราขยับขึ้นมาข้างบนแล้วนี่ตรงนี้พื้นก็จะเรียบๆหน่อยนะครับ พื้นดีหน่อย นะครับ อ่ะ มาเร็วมาเร็ว ยาวๆไปเลยลูกยาวๆไป มาครับ ปุ๊บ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  ลืมเอาสิ่งกีดขวางมาเนาะแต่ไม่ต้องขี่สิ่งกีดขวางก็ได้โล่งๆดี เอาเก้าอี้เป็นเหรอ มากันหลายคนนะครับอาจจะวุ่นวายหน่อยครับวันนี้ นะครับ ออกกำลังกายกันแบบ หลายคนครับ อ้าว Meesook ไม่ขี่แล้วลูก
อยากขี่จักรยาน
อยากขี่จักรยานโอ้ โอ้ไม่ได้เอามาเดี๋ยววันหลังค่อยเอามาก็ได้มั้ง <laughs> วุ่นวายหน่อยท่านผู้ชมพอดีมีเด็กแว้นมาจากศรีสะเกษ มากวนบ้านกวนเมืองเขาอยู่ <laughs> เด็กแว้นมา มาซุกซุกซุกเอาเร็ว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 แข่งกับน้อง ท่านผู้ชม <laughs> ดูครับดูครับ <laughs> ซุกขี่สเก็ตมานี่ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเด็กแว้นจะเฉียวเอา <laughs> เด็กแว้นนี่ครับโอ้ย <laughs> หน้าตั้งเลยนะหน้าตั้งมาเลยนะ อย่ามาอย่ามาอย่ามาตรงนี้มา <laughs> กลัวโดนน้องเหรอ เอาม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 าอย่ามาลูกอย่ามา ลิฟลิฟเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอ้โหลิฟมาลิฟมา เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมไป ให้รอบเลยลูกเดินรอบไป <laughs> อย่าตัดหน้ากันนะลูกอย่าขี่ตัดหน้ากันนะ <laughs> เด็กแว้นครับเด็กแว้นมาจากศรีเกต <laughs> ขับมาลูกขับมาทางนี้เลยขับมาทางนี้เลย แรกๆจะขี่เจ็ตสเก็ตบอร์ดท่านผู้ชมเอาไปเอามาเอาจักรยานมาขี่ ขี่ไปไหนขี่ไปนี่ดีกว่าไปเดี๋ยวรอบตึกสามสักหนึ่งรอบไป ตามพ่อไปนะ มาตามมาเร็ว ตามพ่อมา ขี่ออกไปนู่นเลย ยาวมายาวมา นี่ครับ เดี๋ยวเรารอบอาคารตึกหนึ่งไปนู่น ไป มีอะไรตรงนั้นป่ะลูกขี่มาเร็วรอบมานี้มา เดี๋ยวจะพาไป up and down โอ้ <laughs> มาอีกแล้วครับเด็กแว้นมาอีกแล้ว เอาไป ไปนี่มานี่ไปนู่นไปนู่นไปตรง up and down ลูก up and down ตรงนั้น เอาพ่อมาเอาจิเก็ตมาแล้ว อย่าขี่เข้าไปอีก ขี่ไปนู่นไปนู่น ไป ที่ออกกำลังกายนะ ไป up and down ไหมชิคเก้นไป up and down ไหมครับ ไป มีสุขไป up and down จอดดีๆลูกจอดดีๆโยกคนละนะเอานี่ครับท่านผู้ชม <laughs> พาเด็กน้อย อย่ายกแรงอย่ายกแรงห้ามยกแรงยกนิดเดียวยกนิดเดียวเอาเบาๆเบาๆเบาๆมาครับมานี่ครับปั่นสองคนมันขี่ได้สองคนท่านผู้ชม แม่ทุกกี้ก็นุ่นอยู่ up and down โอ้พี่นายก็โยกชิคเก้นเล่นอะไรเนี่ยชิคเก้นโอ้ชิคเก้นปั่นจักรยาน <laughs> ต้องใส่หมวกกันน็อกนี่ครับ <laughs> Meesook ก็ใส่ชิคเก้นก็ใส่หมวกกันน็อกครับ น้องชิคเก้นกลัวน็อก <laughs> เพราะเมื่อกี้น้องชิคเก้นน็อกมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้น็อกเจ็บไหมชิคเก้น
บอกให้เบาๆ
<laughs> บอกชิคเก้นแรงเอาไปปั่นด้วยกัน1 2 3ไป <laughs> ดูเด็กชายคนนี้ครับดูเด็กชายคนนี้โอ้โหชิคเก้นระวังหน่อยลูกยันยานหน่อยยันยานหน่อยอย่าเร่งอย่าเร่งเครื่อง ไม่ยอมแพ้กันนะครับเด็กสองคนนี้นี่พี่ Meesook ครับเนี่ยเอา Meesook ปั่นไป แล้วก็ออกกำลังกายไปสักหน่อยครับ บรรยากาศตอนเย็นๆท่านผู้ชมให้ดูครับครับหลังจากออกกำลังกายแล้วครับเราก็จะขอตัวไปทำภารกิจครับหาอะไรอร่อยๆกินสัก20 บาทท่านผู้ชมครับครูตั๋วกับน้อง Meesook กับพี่นาย Channel ครับนะครับกับเด็กๆกับน้องชิคเก้นครับกับแม่ตุ๊กกี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม